โอเคนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่ผม ArtRock Channel นะครับวันนี้เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งเราทำเก้าอี้ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ trigger นั่งเก้าอี้นะครับผมซึ่ง trigger นี้ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ไปลอกใครมานะครับส่วนใครที่จะนำไปทำก็เอาไปทำได้แต่ถ้าใครจะเอาไปสอนต่อนะครับก็ต้องขออนุญาตก่อนเพราะว่าเคยมีคนคนหนึ่งนะครับเขาชอบเอา trigger ในช่อง พี อาร์ ไปทำนะครับเอาไปลอกแล้วก็ทำนะครับแล้วก็เอาคลิปพวกนั้นไปส่งรับรางวัลนะครับซึ่งมันก็ไม่ดีนะครับแบบนั้นถ้าใครอยากเอาไปสอนจริงๆก็ไม่ว่านะครับแต่ต้องมาขออนุญาตก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องไปทำเก้าอี้ตัวนี้นะครับให้เป็นบล็อกก่อนนะครับอันนี้คือโมเดลเฉยๆนะมันยังไม่เป็นบล็อกเราต้องไปทำให้มันเป็นบล็อกก่อนเข้ามาที่ตรงนี้ครับผมมันคือ plugin นะครับมาที่บล็อกกดเพิ่มกดสร้างกดสร้างใหม่กดขณะนี้มีบล็อกแบบก็เลือกบล็อกอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่บล็อกธรรมชาตินะครับอย่างเช่นพวกดินพวกหินพวกทรายพวกเนี้ยนะครับผมจะเอาฟักทองแล้วกันเพราะว่าผมชอบเอาฟักทองมาทำ trigger มากเลยนะครับก็ไปลบคำอธิบายลบชื่อมันออกนะครับเปลี่ยนเป็นเก้าอี้โมเดลแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นคลังแบบจำลองนะครับแล้วเราก็หาใน map ปัจจุบันนะครับแบบปัจจุบันก็เอาเก้าอี้ของเรานะครับอ่ะก็จะกลายเป็นเก้าอี้นะครับลักษณะนะครับต่อต้านระเบิดความแข็งอะไรพวกนี้แล้วแต่จะปรับนะครับแต่พีอาร์ไม่ปรับละกัน drop บล็อกปิดไปเลยไม่ drop ของแข็งนะครับสิ่งที่โยนตีไม่แตกนะเดี๋ยวโดนปืนมาเก้าอี้หายสวย โอเคคลิกเข้าสู่เกมก็จะได้อย่าเพิ่งชวนก็จะได้เป็นบล็อกมานะครับในแก้ไขแล้วก็เก้าอี้ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้เป็นโมเดลเอาทิ้งไปเราไม่ใช้แล้วนี่คือบล็อกนะครับบล็อกบล็อกเดี๋ยวดูหน่อยดิมันโอ้มันพอดีกันมากเลยไม่มีช่องว่างเลยครับผมแสดงว่าผมทำแบบพอดีมากๆโอเคนะครับอันนี้เป็นโมเดลไม่เอานะครับนี่เป็นเก้าอี้ที่เราทำนะครับส่วนอันนี้เป็นเก้าอี้ของเกมกดนั่งได้เลยนะครับนี่แหละครับเราจะทำแบบนี้กดเก้าอี้ตัวนี้แล้วนั่งได้เลยนะครับแต่นี้มันเป็นบล็อกธรรมดาเรากดแล้วมันไม่นั่งนะครับมาครับผมอย่างแรกนะครับเรามาทำ trigger เหตุการณ์นะครับ กดบวก มาที่ผู้เล่น คลิกที่บล็อกนะครับ เราก็ใส่เงื่อนไขให้มันด้วยนะครับ ว่าเป็นบล็อกอะไรนะครับ มาที่เงื่อนไขแล้วก็บล็อก การตัดสินประเภทบล็อก ประเภทบล็อกในเหตุการณ์ก็คือคลังโมเดลนะครับ แล้วเราก็ นี่ครับผมบล็อกเก้าอี้ที่เราทำมาเป็นปลั๊กอินแล้วนะครับ ก็เก้าอี้ก็กลายเป็นบล็อกนะครับ เราก็สามารถมาใส่ trigger นี้ได้นะครับ ก็เป็นเมื่อผู้ เมื่อผู้ใดคลิกที่บล็อกเก้าอี้นะครับ สั้นๆแบบนี้ การกระทำนะครับ ให้ทำผู้เล่น ทำท่าทางนะครับ ให้มันนั่งนะครับ ท่าทางทั่วไป ท่านั่งนะครับ โอเค ยังไม่เสร็จนะครับ แค่นี้มันนั่ง <laughs> คือกดแล้วมันนั่ง เราต้องขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ด้วยนะครับ วิธีทำนะครับ เราใส่ ขั้นไว้หน่อยนะครับ เป็นเครื่องจับเวลานะครับ รอเวลาผ่านไป ใส่สัก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็พอนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเค ต่อไปนะครับก็เป็นการกระทำเหมือนเดิมนะครับ ให้ผู้เล่นเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ นี่ อันนี้คือคิดเองเลยนะ ลองผิดลองถูกมาเอง อันนี้นะครับ ผู้เล่นที่ trigger เหตุการณ์เป็น ตำแหน่ง คลังฟังก์ชันครับผม มาที่ตำแหน่งเลื่อนที่ไม่เปลี่ยนตำแหน่งเดิม ตรงนี้ตำแหน่งสีแดงนี่เป็นตำแหน่งในเหตุการณ์นะครับ ส่วนเลขพวกนี้นะครับพี่อาร์ตนางลองผิดลองถูกมานะครับ อันนี้ใส่เป็น ศูนย์จุดห้า อันนี้ใส่เป็น หนึ่งจุดห้า อันนี้ใส่เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ประมาณนี้ เรามา test ดูนะครับ ว่าจะได้ไหม เปลี่ยนเป็นโหมดการเล่น ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง นั่งเก้าอี้นี่ดู ปุ๊บ นี่เห็นไหม นั่งได้เปล่า <laughs> นี่ครับผม เรามานั่งตัวนี้ตัวบนนั่งขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะ เป็นไง เราลุกขึ้นได้ เรามานั่งตัวนี้ เห็นไหม แต่ว่าตูดเราไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถนั่งได้ก็พอแล้ว นี่ครับผม เป็นไง เก้าอี้ทำเองจาก trigger นะครับ สุดยอดปะล่ะ ใครเอาไปทำใส่ map ก็ไปทำได้นะครับ แบบนี้เลย นี่นี่นี่ <laughs> โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย